เราก็มากันที่ วัด นั่นหาชื่อป้ายไม่หาป้ายชื่อไม่เจอ
วัดมหาธาตุวรวิหารราชบุรีค่ะ
วัด
คือวันนั้นนะคะเราไม่ได้วางแผนไว้นะคะ เป็นการไปแบบกระทันหันมาก เลยทำให้เราจำชื่อวัดไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปเดินชมภายในกันนะคะ ทางเดินกว้างขวางคนโล่งมากค่ะวันนี้ วันที่แป้งมาเป็นวันธรรมดานะคะ แล้วก็จะเย็นแล้วด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นภายในวัดมหาธาตุวรวิหาร ราชบุรีนะคะ เราก็จะเข้าไปดูภายในวัดมหาธาตุวรวิหารราชบุรีนะคะ
ที่ต้องย้ำกันบ่อยๆเนี่ยไม่ได้กลัวว่าทุกคนจะลืมนะคะ แต่กลัวว่าตัวเราเองนี่แหละค่ะจะลืมว่าวัดชื่ออะไร ดูภายนอกยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ตอนนี้เรามาก็เป็นเวลายามเย็นแล้วนะคะ ก็เลยได้ อยู่ส่วนตัวแบบนี้เลย
วิหารหลวงเป็นที่ประดิษฐานพระมงคลบุรี พระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย เป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนต้นที่มีพระพักตร์สุโขทัย พระองค์ยาว พระชานุสั้น คือตัวยาวเขาสั้น ขนาดหน้าตักกว้าง แปดศอกหนึ่งคืบ เป็นเอกลักษณ์ของพระอู่ทองยุคหลัง ในสมัยนั้นมีการสร้างพระให้หันหลังให้กัน หมายถึงอาราธนาให้ช่วยรักษาระวังภัยพิบัติทั้งหน้าและหลัง เรียกพระรักษาเมืองตามความเชื่อของคนสมัยอยุธยาค่ะ
ภายในวัดนะคะ สงบสุขมากๆค่ะ แล้ว มีมนต์ขลัง มากๆค่ะ ไม่คาดคิดเลยนะคะว่า จะงดงามขนาดนี้นะคะ เสร็จจากการไหว้ที่อุโบสถตรงนี้นะคะ แม่ชีก็แนะนำว่าให้เดินเข้าไปด้านในนะคะ เดินตามทางด้านนี้ไปได้เลยค่ะ ถ้าจำไม่ผิดแม่ชีบอกว่ามีหลวงพ่อพันปีอยู่นี้นะคะ ให้ทุกคน ลองมาดูกันนะคะ อ๋อ แม่บอกว่าแต่ต้องขึ้นบันไดไป ยี่สิบห้า ขั้นนะคะ
วัดมหาธาตุวรวิหารราชบุรี เดิมเรียกว่าวัดหน้าพระธาตุ หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
มีพระปรางก่อด้วยศิลาแลงสูง สิบสอง วา ภายในมีจิตรกรรมฝาผนังที่พระปราง เป็นวัดที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอีกด้วย
พระปรางประธานเป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด และได้รับการซ่อมแซมเพิ่มเติมในสมัยอยุธยาตอนต้น ตรงส่วนที่เป็นซุ้มด้านตะวันออกและภาพจิตรกรรมภายใน ตัวพระปรางประกอบด้วยพระปรางประธาน และพระปรางบริวารสามองค์บนฐานเดียวกัน มีการตกแต่งองค์พระปรางทั้งหมดด้วยลวดลายปูนปั้นอย่างงดงาม ด้านตะวันออกของพระปรางมีบันไดทางขึ้นและมีมุกยื่น ภายในคูหาเชื่อมต่อกัน ผนังภายในองค์พระปรางทุกด้านมีภาพจิตรกรรมรูปพระพุทธเจ้าอีกด้วย และด้านในปัจจุบันประดิษฐานพระชัยพุทธมหานาค หรือหลวงพ่อพันปีและหลวงพ่อทวารวดี ลักษณะพระชัยพุทธมหานาค หรือหลวงพ่อพันปีนั้น เป็นพระนาคปรกสะดุ้งมาร สร้างด้วยหินทรายสีขาว ศิลปะเขมร จะผิดกับพระนาคปกทั่วๆไป ซึ่งเป็นปางสมาธิค่ะ นี่นะคะ เป็นบันไดทางขึ้นไปสักการะหลวงพ่อพันปีค่ะ จำนวน ยี่สิบห้า ขั้นนะคะ
เสียดายมากๆเลยค่ะ บนนี้สวยมากๆ มีหลวงพ่อพันปีกับหลวงพ่อทวารวดีนะคะ แต่ว่าถ่ายไม่ได้เพราะว่าเป็นสององค์เมื่อกี้ หลวงพ่อพันปีภายในศาลาด้านบนนี้นะคะ เขาห้ามถ่ายรูปนะคะ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ ไปค่ะ ทางลง มากันแล้วนะคะ ก็ต้องเดินดูให้ครบทุกมุมนะคะ อ๋อ เหมือนโบราณสถานโบราณวัตถุอะไรแนวนี้ไหม เนาะ เขาแบบเลยไม่ได้ให้ถ่ายด้านใน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ กับวัดมหาธาตุวรวิหารราชบุรีค่ะ
ตอนเดินกลับมันเป็นทาง
วันที่เรามานี่อากาศดีด้วยนะคะ ฝนยังไม่ตกแต่ว่าลมแรงมากๆ ทางมาห้องน้ำยังคลาสสิกขนาดนี้ แป้งชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยนะคะ เหมือนตัวเองย้อนไปอยู่ในยุคโบราณเมืองโบราณอะไรแบบนี้เลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ
เรามาถึงวัดก็ประมาณบ่ายสามแล้วนะคะ กว่าจะเดินกว่าจะไหว้พระเสร็จก็สี่โมงเย็นได้แล้ว เราก็เลยต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ เพราะว่าเย็นมากแล้ว แม่ชีก็เริ่มทำความสะอาดวัดกันแล้วด้วยนะคะ ก็เลยนำภาพมาให้ทุกคนได้ชมเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หากแป้งพูดคำใดผิดพลาดไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ